โอ้หลายตัวครับ
หลายตัวเนาะ
สามสี่ตัวเก้าเจริญครับผม
เก้าเจริญเนาะ
ครับ
เราซื้อว่าจังได
ซื้อน้องวาลินครับ ซื้อน้องกำไรครับ
เป็นลูกของ
เก้าเจริญเพื่อนครับ
เก้าเจริญเนาะ เอกสารเรา สาวน้อยได้จากเดือนแล้วครับพ่อเนี่ย
ได้6 เดือนครับผมซื้อวงท้องครับผม
แม่วงทอง
เก้าผู้เขียวครับ
เก้าภูเขียวนี่ควายอยู่ในบ้านเขานี่เนาะ
ครับเป็นสายของบิ๊กอุทัยครับ
อยู่บ้านโอโลเขานี่เนาะ เจ้าเก้าภูเขียว
ซื้อแม่ข้าวหอมครับ
ลูกเป็นลูกเจ้าพายุ
ครับผม สร้อยท้องครับ
สร้อยทอง
ครับ
สร้อยทองนี่ความสูงเท่าไหร่ครับ
134 35นี่ครับประกัน34
ครับประกันไว้34เนาะ134
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้เราอยู่กับคุณพ่อหยังครับ
พ่อหลอดครับ
พ่อหลอดบ้าน
บ้านโนนดินจีครับ
โนนดินจีเนาะ
ครับผม
ตำบลใดครับพ่อ
ตำบลโอโลครับ
ตำบลโอโลอำเภอภูเขียว
อำเภอภูเขียวครับผม
ชัยภูมิเนี่ยพี่น้อง
ครับ
มื้อนี้พ่อจะเปิดจากตัวครับ
โอ้หลายตัวครับ
หลายตัวเนาะ
สามสี่ตัวคุณนะครับ
ครับมาเบิ่งตัวแรก ตัวแรกนี่เราเป็นลูกสาวของผู้ใดพ่อ
ของเก้าเจริญครับผม
เก้าเจริญเนาะ
ครับ
เราซื้อว่าจังใด
ซื้อน้องวาลินครับ
น้องวาลิน
วาลิน
วาเลนเนาะ
วาเลนไทน์ครับ
โอ้ใกล้ออกใกล้วาเลนไทน์ที่ได้ซื้อน้องวาเลน
ครับ ครับ
อันความสูงเราเท่าไหร่พ่อ
ความสูง135
135เนาะ
ครับผม
เป็นลูกสาวของเก้าเจริญ ได้จากเดือนแล้วครับเนี่ย
ได้ ปี5 เดือนครับ
ครับปี5 เดือนเนาะ
ครับผม
สูง135แล้วพี่น้องเอกสารเรา
ครบครับ
อันนี้เอกสารใบหลอดครบ เอกสารของ ใบเกิดแล้วนั่นแหละเก้าเจริญ เป็นกล้วยแข้งขาใหญ่ลูกเก้าเจริญนี่บ่ผิดหวังเด้อพี่น้องของแท้ตัวนี้ ยืนกระสมัด
ครับอยู่งามยาว
เป็นตะหูอยู่
มาลงมาโอ้หูครับหูหู
ครับ
หู กินยาดีกินเก่ง
หางก็เป็นพวงงามงามพี่น้องบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่มีครับผมบ่มีครับ
นุ่มซีเต้าอยู่
ครับบ่มีครับ
ป้ายกันหนาตึ๊บ สาวน้อยจักเดือนแล้วก็พ่อ
17 เดือนเถอะครับ
17 เดือน
เพราะว่ามันปี5 เดือน17 เดือนครับไล่เดือน
ครับ น้องวาเลนไทน์อายุ17เดือน
ครับ
ความสูง135สิเปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้19ครับผม
19คะแนน
ครับ
190,000เนาะพี่น้อง
190,000ครับผม
190,000เด้อพี่น้อง เปิดโทรศัพท์นะครับ
095
095
947
947
7382ครับ
7382
ครับผม
พ่อยังก็หรอครับ
พ่อหลอดครับ
พ่อหลอดเนาะ
ครับ
ครับราคานี่ต่อรองได้ป่พ่อ
ก็ได้อยู่ครับได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
ครับ
ครับไปเบิ่งตัวต่อไปเลยพี่น้อง ครับมาพ่อกับตัวที่สอง
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองนี่ เราซื้อว่างไหนพ่อ
ชื่อน้องกำไรครับ
น้องกำไรนี่สูงเท่าไหร่ครับ
สูง120ครับ
สูง120เนาะ
20ครับ19 20นี่แหละ
เราเป็นลูกของ
ก็เจริญเฮือนครับ
เก้าเจริญเนาะ เอกสารเรา สาวน้อยได้จักเดือนแล้วครับพ่อเนี่ย
ได้6 เดือนครับผม
ได้6 เดือนแล้ว
6 เดือน
อันนี้เป็นใบเกิดใบหลอด เก้าเจริญ
สีขาวงามสีดอกเหลาครับ
สีดอกเล้างามเนาะนมสีเต้า
ครับผม เขาก็งาม
หางเป็นพั่ว
บ่มีตำหนิครับ
ครับ
เขาหน้าตาว่ามันไข่มุก
น้องกำไร
น้องกำไร
สูงเท่าใดก็120
120ครับ19 20ครับวัด
เป็นแต่สูงคักอยู่ได้เนาะไว้ลูกเก้าเจริญ
กับวัดลังเทียก็ว่ามัน121วัดไป <laughs> มันดิ้นเนาะ
ครับ
20บ่ต่ำกว่า19ครับผม
พอสามอ่องบ่
ครับ2หรือ3มึงนั่นนะครับ
ครับพอสามอ่อง
ครับ เบื้องหน้าเขาดูบ่อน เบื้องหน้าดูป่ะ
น้องกำไรสิเปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้79ครับ
79,000เนาะ
ครับ 79,000ครับ
อันนี้เป็นใบเป็นเอกสาร
ได้6 เดือนครับผมอายุได้ 6
ครับได้ 6 เดือนแล้ว
น้อยๆอยู่อ่อนๆอยู่ครับ
ครับแม่เราสูงบ่พ่อ
สูงครับแม่สูง140กว่าอยู่ครับ
เราสิสูงน้ำแม่อยู่เด้เนาะ
ครับแข้งขาเรานั่นอยู่
พ่อเปิดไว้เท่าไหร่ก็
79,000 บาทครับ
79,000 ราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ครับ ได้ครับผม
ได้คือเก่าเนาะ
ครับได้
ครับเบอร์โทรศัพท์อีกนะพ่อ
095
095
947
947
7382ครับ
7382
ครับ
ครับจริงกลางหรือมาเบิ่งตัวจริงกับเราได้หรือที่โทรศัพท์มาให้เราไปส่งก็ได้
ครับผม ครับ
ตัวนี้ก็บ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่มีครับตัวนี้บ่มีครับ
ครับ ครับไปเบิ่งตัวต่อไปเลยพี่น้องมาเบิ่งตัวที่3มาเนี่ยพี่น้อง
ครับ
สายอนุรักษ์
ครับตัวนี้อนุรักษ์ ไง
แล้วได้ลูกจากตัวแล้วพ่อนี่
ตัวที่ห้านะขาอยู่นะครับ
ครับเราซื้อว่าจังไดครับ
ซื้อวงทองครับผม
แม่วงทอง
แม่วงทอง
ความสูงเราเท่าไหร่พ่อ
ประมาณ135 34บ่ขาดนะครับประกัน34 34 35
ครับประกันไว้ 34เนาะ
ครับ
เป็นควายสายอนุรักษ์เด้อพี่น้องผู้ใดมักสายเขา
ครับ
ราคาเกษตรกรแม่นบ่พ่อ
ราคาเกษตรกรครับ
ตอนนี
ราคาเกษตรกร้
เราโค้มตัวไว้กับ
คมตัวกับเก้าผู้เขียวครับ
เก้าภูเขียวนี่ควายอยู่ในบ้านเขานี่เนาะ
ครับเป็นสายของบิ๊กอุทัยครับ
อยู่บ้านโอโลเขานี่เนาะ เจ้าเก้าภูเขียว
ครับ
พอพันสายอุทัยว่าซั่นว่า
ครับผม ยาว <laughs> ไปพัดละเอา
ได้พอรอบไป
20 มื้อนี่แหละครับนั่น
ได้รอบนึงพอดีติ
ครับผมนะ
ใบ
มันขึ้นรอบก้อนผมมาทับมันจอยอยู่
ครับ เป็นจังไดนิ่งบ่
อันนี้ทับควายตัว
ได้รอบนึงแล้วมี
นิ่งอยู่แล้วล่ะครับเริ่มกินหญ้าดีแล้วกินเก่ง
นิ่งอยู่เนาะ
อ้วนขึ้นนะครับอ้วนขึ้นหลายแล้วเนี่ย
ครับ ถ้าครบรอบพอดีมันก็ดีขึ้นมื้อนี้แหละถ้ามันบ่ติดอะเนาะ
ไว้ ตอนแรกขาด ครับ
แสดงว่าทรงคืออยู่
ครับ
แม่วังแม่หยังก่อแม่วันทอง
วงทองครับวงทอง
โอ้วงทอง
ครับผมเขาเป็นวงเขาอนุรักษ์
แม่วงทอง
โอ้เชื่องครับเนี่ย
ครับ เป็นตะเลี่ยงง่ายอยู่
ครับเลี้ยงไง
ไว้สายอนุรักษ์
ยังไง
หางเราก็งามงาม
ครับ
บ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
ครับ มันก็มีออกแซมๆจากเส้นบ่ครับ
แซมแน่อยู่ติ
ครับผมแซมอยู่เพราะว่ามัน ป่วยมันแก่เนาะ
ก็บ่ถือว่าห่างดอก
ครับบ่ได้ดอกครับแซม
เป็น กับบ่ดอก แต่ว่ามีแซมนิดๆ เป็นตาให้ลูกเก่งอยู่
โอ้ลูกเพิ่นขายไปแสนกว่าพุ่นแหละครับ
ครับ
ลูกตัวก้อน
แม่วงท้องนี่พ่อจะเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
55,000 บาทครับ
ราคาเกษตรกรเด้อพี่น้อง
ครับผม
ฟังบ่ผิดหรอกครับ55,000เนาะ
ครับผม
ดีบ่ดีก็ได้รุ่นตัวนี้น้ำ
ครับ
ได้รุ่นเจ้าเก้าภูเขียว ถ้าติดเก้าภูเขียวก็
โอ้คันอ้วนคันได้มานั่นครับ
ครับบ่ธรรมดา
แข้งขาเราใหญ่ให้ลูกงามให้ลูกเก่งมีผลงานแล้วครับเนี่ย
55,000นี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ก็ได้ครับได้คือเก่าครับผมได้คือเก่า
ได้คือเก่าเนาะ ยังต่อรองได้อยู่พี่น้อง
ครับ ทีละมาอยากให้มาเว้ากันอยู่คอกไปให้
ครับ มาเบิ่งเอาไว้เป็นตะเลี่ยงอยู่
ครับ
ครับ เบอร์โทรศัพท์อีกนะพ่อ
095
095
947
947
7382ครับ
7382
ครับผม
ครับพ่อยังก่อนล่ะ
พ่อหลอดครับ
พ่อหลอดเนาะ
ครับ
ครับผมไปเบิ่งตัวต่อไปเลยพี่น้อง ครับมาพ่อกับ ตัวที่สี่เป็นโคมแม่ลูกบาน
ครับ
เราซื้อว่างเดี๋ยวพ่อแม่เนี่ย
ซื้อแม่ข้าวหอมครับ
แม่ข้าวหอม
ครับผม
แม่ข้าวหอมนี่สูงเท่าไหร่ครับ
สูง136ครับ35 36 บ่ขาด3ประกัน35ครับ
ประกัน ประกัน35เนาะ
ครับผม
กล้วยแม่อ่างเด้อพี่น้องอันนี้ลูกสาวเราเนาะนี่เนาะ
ลูกสาวเราครับผม
ลูกสาวเรา
ครับ ได้เดือนจากมือพุ่นนะครับใบเกิดเรา
เราส่งเงิน นั่นเนี่ยเพราะว่าฉีดยาขี้บักตึกให้
ครับ
ส่งเตียน กลับมา ปกติแล้ว ลูกเป็นลูกเจ้าพายุ
ครับผม
เอกสาร
ออกอยู่นี่ออกตรงมือเลยครับกับเอกสาร
ครับ ใบหลอด
ออกอยู่กับผมเลยครับ
หลอดไปทั้งใดหลอด
อยู่ทั้งนี่เด้อยู่มือนะ นั่นบอกครับ
หลอดเนี่ยไปใส่ โอ้พี่หลอดอยู่ทั้งหน้าพี่
ครับผม
อันนี้ใบ หลอดพร้อมเจ้าพายุ ได้ลูกสาวเจ้าพายุ เป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้องกล้วยแม่นี่
ครับมันอ่างดี
เป็นตะน้ำนุ่มดีแท้
ดีอยู่แล้วล่ะครับตอนแรกมันอ้วนนี่ดีวันนี้มันซึมเป็นพยาธิ
ครับพยาธิ
ฉีดแล้วซึนขึ้นมาแล้วครับบัดนี้เอาแล้ว
บักเผาบอกไงพี่น้องเอ้ยเราได้ลูกอยู่ตัวแล้วครับเนี่ย
ลูกสองครับ
ลูกสองตัวเนาะอ่องคอเราก็ชัดเจนบักเผาไง
ลูกตัวที่สอง
อ่างไง ตอนนี้ท้องเราว่างอยู่เนาะ
ท้องว่างครับแต่ว่าเราเป็นสัตว์แล้ว
เราเป็นสัตว์แล้วแต่ว่าลูกเรายังน้อยอยู่เลยพอผสมเนาะ
ว่าลูกน้อย ครับผม
ครับ แม่ข้าวหอม
ครับ
แม่ข้าวหอมกับลูกนี่สิเปิดราคาไว้เท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้ 115,000 บาทครับ
115,000 บาท
ครับผม
ได้ลูกสาวเจ้าพายุพร้อม
ครับ
อันนี้ก็ไปฉีดยาบำรุงก็อ้วนดอก
มันเพิ่งได้เดือนกว่าเนี่ยหน่อยเดือนหน่อยมือครับ
ครับ ขี้บกตึก
ออกเลย
ฉีดแล้วออกแล้ว
แล้วออกครับข่าวจานพัน
มีแต่สิอ้วนบาน
ครับผม
ครับ
10,000
115,000จ้ะพ่อ
ครับผม
ราคานี่ต่อได้บ่พ่อเนี่ย
ได้ครับได้ครับผมได้คือเก่า
ได้คือเก่าเนาะ ครับมาเบิ่งตัวกิ่งน้ำเล้าได้เป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้องพุ่มหางกับบักใหญ่
ลูกสองครับลูกสอง
ลูกตัวที่สอง
ครับ
ครับอนาคตไปไกลอยู่ ครับไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับพี่น้อง ครับมาพ้อกับโค้มสุดท้ายบาน โค้มสุดท้ายนี่ เราซื้อไว้ยังไงพ่อเนี่ย แม่เนี่ย
เราซื้อว่าจังไหนคือสร้อยทองครับ
สร้อยทอง
ครับ
สร้อยทองนี่ความสูงเท่าไหร่ครับ
134 35เนี่ยนะครับประกัน34
ครับประกันไว้34เนาะ 134อันนี้ลูกซ้าย
ครับ ครับลูกสาย
ลูกซ้ายนี่เป็นลูกตัวใด
เป็นลูกกลมลูก
ลูกกลมว่าท่านตาเพิ่นคือชัดแท้
ครับเป็นลูกกลมครับ
ตาเป็นวงงามงามพี่น้อง ฟันสองทาง คอสามอ่อง โอ้ไว้หน่อยตัวนี้งามเติบอยู่ พอพัน ได้จากเดือนแล้วพุ่นเนี่ย
ได้4 เดือนครับ
ได้4 เดือนแล้ว
ครับผม บอกให้ได้เต็มดีดอกอีกอาทิตย์หนึงอีกจากนี่ละครับ
ครับ พอพันในอนาคต
ตัวนี้แม่มัน
ป่านนี้แม่เรานี่ท้องกับตัวใดครับเดี๋ยวนี้
ท้องกับสร้างอุดรครับ
สร้างอุดรเนาะ
ครับผม
ได้จากเดือนแล้วครับเนี่ย
ครบ3 เดือนมื้อเนี่ยครับ
ครบ3 เดือน
เต็ม 3 เดือนมื้อนี้ละ
แสดงว่าสาวไปครับเนี่ย
ยังไม่ได้ตรวจท้องครับผม
แต่ว่าท้องคือทรงใหญ่แล้ว
แต่ว่ามัน ว่าท้องแล้วล่ะครับ
มีเอกสารพบครบเนาะ
มีครับผม
พ่อเราบ่ได้เอามา สนใจก็มาเบิ่งเอา
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านครับเอกสาร
ซื้อสองได้สามแต่นมไข่เด้อตัวละ
ลูกดูดนมน้ำนมดี
ครับน้ำนมดีเนาะ ครับ
กำลังอ้วนขึ้นนะครับ
ครับกำลังอ้วนขึ้น ซื้อสองได้สามตัวนี้
ครับผม
ขั้นพี่น้องเพิ่นสิตรวจท้องนี่เราสิให้ตรวจบ่
ตรวจครับตรวจ
ตรวจเนาะ
รับประกันให้มันมีก็บ่เอากัน
รับประกันในพร้อมเนาะ
ครับผม
ครับ
ตรวจให้
มีเอกสารครบเด้อเราท้องกับสร้างอุดรพี่น้องซื้อสองได้สามละ แม่สอยท้องกับลูกนี่
สอยทองครับ
สิเปิดราคาไว้เท่าไหร่พอ
79,000 บาทครับ
ราคาเกษตรกร 79,000 บาท
ครับผม
ซื้อสองได้สาม แม่นี่ก็ถือว่าคุ้มอยู่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งตัวจริงน้ำเราได้ ขันบ่มาขี้ข้านมาก็โทรศัพท์บอกเราไปส่งเลย ครับ สั่นเก่าไว้สำนีก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ